เราก็ไม่นัดเลยอ่ะ
เอาเอาเอาดู จิบแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะค่อยๆจิบเออจิบแล้ว
เอาจิบแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่คันฉันนี่ ตามหมอมาดูทีเจ้าข้าช่วยทีเจ็บจนทนไม่ไหว
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดปวดแทบทนไม่ได้
แม่ลุกได้แม่ลุกได้
หมอตำแยอยู่ไหนและฉันจะคลอดลูกชายช่วยไปตามหมอที โอ้ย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 เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอันละมันเจ็บอันละมันเจ็บอันละมันเจ็บที่สวง ปวดโอ้ยปวดปวดจนน้ำตาร่วง ปวดหนักเข้าไปที่สวง หัวใจแทบแตกสลายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บแทบทนไม่ได้ หมอตำแยอยู่ไหนและฉันจะคลอดลูกชายช่วยมาทำคลอดที
อันนี้น่าจะไม่เจ็บแล้ว
ฮะ
น่าจะเมาจริง <laughs> ลุกไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเอ้ง
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บอันละมันเจ็บอันละมันเจ็บอันละมันเจ็บที่สวงปวดโอ้ยปวดปวดจนน้ำตาร่วง ปวดหนักเข้าไปที่สวงหัวใจแทบแตกสลายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บแทบทนไม่ได้ หมอตำแยอยู่ไหนและฉันจะคลอดลูกชายช่วยไปตามหมอที
เดี๋ยวพี่ไปตามเองนะน้อง
โอ้ย
ใจเย็นๆจบนี่
ฮะ
<laughs> นี่แม่เขาเตรียมเตรียมเชือกมาทำไมจ๊ะ
ไหนล่ะ
ฮะ เนี่ยจะตาดี
อ๋อ
อ๋อโอ้โหสายเปย์สายใหญ่มากเลยนะ
<laughs>
อะไรนะ อ๋อกลัวมันจะขาดโอเคงั้นไปตามหมอตำแยกันเลยก็แล้วกันเนาะเอาไหมไปเลยยัง เดี๋ยวจะห้าโมงเย็นนะ <laughs> ไปแล้วนะ โอ้นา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 เนนโอเน เอ้ยยะเอ็งเง เฮ้ เฮ้เฮ้ จามจะไปตามหมอแล้วก็ไม่รอช้าก็รีจะวานฉันมาก็รีจะ ข้างฉันว่านั่งรถโดยสารนะหรือมันได้กี่แล้วถ้านั่งรถโดยสารนะหรือมาแล้วก็ช้าว่าเห็นที่เห็นถ้าหมอมาแล้วก็ไม่ทันจะต้องเมารถ ว่ากันก็ไปรับถึงปุ๊บมาปั๊บถึงจะทันการว่าค่ารถไม่แพงเอาแบงค์แดงสักใบและฉันจะได้รีบไปและตามหมอนะ
จ้า
เง แม่การจะนา เอาครั้งเนี้ยดูน้ำใจแม่แล้วละจะจบแล้วเนี่ย <laughs> ว่าแม่จะยิ้มไหมเนี่ย แม่การจะนา น้ำใจดี น้ำใจวันนี้แม่ที่นี่เขาแตกแบงค์เขียวกันอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
เขาแจกมาเพื่อเราเนี่ย
เขา เขารู้งานมากเลย เงยได้ว่าข้าไป แล้วนะ
ขอบพระคุณนะคะ
คุณพ่อขอบพระคุณครับขากลับดังว่าเอาที่ไหนแล้วนั่นขากลับขากลับขากลับเอาที่ไหนขากลับเอาที่ไหน
เดี๋ยว หมอครับ
ฮะ
ไอ้เมื่อกี้ที่มายังไปไม่ได้อีกเหรอ
สี่สิบบาทเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย
โอ้โหตายแล้ว
ฮะ เอาค่ารถไม่แพงใช่ไหม โอ้ มาแล้วค่ารถไม่แพงแล้วแบงแดงมาสักใบนี่ฉันจะได้รีบไปแล้วตามหมอนะ ขอพระคุณคุณอารูปหล่อโอ้ว่าคุณอาเราหนอใส่มาเลยนะ ให้อายุมันขวัญยืนน้อยเจริญไว้ สุขสุขสดใส กันเลยแล้วนะ ได้ค่ารถแล้ว
ไปได้หรือยังอ่ะ
ก็ขัน คลาย บอกแม่การจะนายอยู่บ้าน อยู่ไปก่อน <laughs> ฉันจะไปตามหมอตำแย ในเวลานั้นพ่อจำลองผู้เป็นบิดา ก็ไม่มัวชักช้าอยู่ใหญ่ ออกเดินทางมุ่งหน้าไปสู่บ้านแม่หมอตำแย ถึงแล้วเรือนชานบ้านช่อง นี่เลยอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ยาย ยาย
โอ้ย
ยงใครมาเรียกยาย
พ่อโน่นโน่นโน่น โน่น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 
อะไรอ่ะ
ไปแย่งยายเขาซะอีกแน่
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้มีหมอตำแยไหมจ๊ะ
มี
มีหมอตำแยแล้วไหนคนท้องอยู่ไหนเลยเนี่ย อ๋อ
อ๋อ
น้องน้ำส้มเป็นคุณแม่กาญจนาเป็นคนท้องนะวันนี้
เอาตายแล้ว
มีไหมจ๊ะหมอตำแย มีไหมจ๊ะอ้าว
เอาตายแล้ว
ยายเขาต้องมีค่ารถของเขาด้วยนะเนี่ย
เอ
หมอก๊อฟร้องยังไงเอาคนเดียวเลย
อ ก็คุณพ่อจะจะคลอดแล้ว
เขาจะ
วันนี้มีคุณยายเป็นหมอตำแยเดี๋ยวหนูทำเสียงเดี๋ยวยายแสดงบทบาทตามแล้วกันนะจ๊ะ
เออ เออมาแล้ว
ไปไปมามาเขาจะจับหมอคลอดหรือเปล่าเนี่ย ฉันละกลัวจังเลยบ้านนี้ก็นั่งกันเฉยเงียบกริบยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ไม่คุยกับหมอเลยอ่ะฉันงงมาก
เออ
เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่
เอาเลยอายะ
เดี๋ยวหมอแอนทำเสียงเดี๋ยวคุณยายทำท่าทำทางตามเลยแล้ว
ได้เลยยา
เป็นนักแสดงนะคุณยายนะเป็นนักแสดงนะเอาเอา
กันค่ะ อ่ะลองเรียก
ยาย
จ๋า
โอ้จะ
ใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้หมอ
จ๋า
อ่ะหมอจ๋ากับหมาจ๋อกันเลยทีเดียวเชียว
แน่
หมอก๊อฟ
อะ
เดี๋ยวลองคุยกับคุณยายดู
ลองคุยดูยายครับ ฉันเองฉันเอง
ทำไมเหรอ
โอ้ทำไมเหรอด้วยนะ ฉันรีบมาเนี่ยฉันจำลอง จำเอาจำจำฉันได้ไหมยาย
ไม่ค่อยเจอจำไม่ได้ว่ะ
อ้าวโอ้โหฉันนี่ไงฉันนะสามีคุณกาญจนาเขานะ
อ๋อนานๆเจอทีเลยจำไม่ได้ไง
จำได้ไหม ทำไมจำไม่ได้แล้วทั้งๆที่ความจริงแม่กาญจนาก็ไปเล่นไพ่กับยายนะ
มาเล่นกลางคืนเนาะ
เขามาเล่นกัน แหมบอกเสร็จสับว่าเล่นกลางคืนจำหน้าไม่ได้อีกยาย
เอาอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวหมอแอนร้องแล้วกัน
ได้เลย
เดี๋ยวยายจะทำคลอดให้กับคุณแม่กาญจนาใช่ไหมจ๊ะมีข้าวมีของมาครบหรือยัง
เอาให้ครบนะ
มีครบแล้วนะต้องครบนะยายไม่ครบเดี๋ยวไม่คลอด
เออคลอดไม่ได้เลย
เดี๋ยวก่อนจะไปทำคลอดเนี่ยต้องเดินทางก่อน
ก็เก็บให้เรียบร้อยนะ
ไป หมอ ตำแย ได้ยินว่าแม่ เจ็บท้อง
ยัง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 ไม่ถึงยัง
แม่กาญจนาจ้าแม่เนื้อทอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำส้มงานเนี้ยแหละ
หมอแอน
เขาเจ็บ
เธอ
ลอง
ท้องกันแล้วนี่
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งคลอด
เออ
ก็นักดนตรีผิวพอง ช่วยทำเพลงมายองเออให้ยายเขาที่
อ๋อ เอายายเร็วลุกเร็วเอาเอา
มาย่องเร็วเอามาย่องก่อนเร็ว
ยายเป็นไม้ยองก่อนนะ
โอ้ว่ากัน เอาเอา เอายายแล้วเอาเอา เออ เออแล้วละยายไปยายไป ไปเลยยายไปเลยกรุงเทพไปเลย เออเอาเลยเอามาสองตัวแล้วหมามีสองหมาแล้วเอา หมาเริ่มเข้าที่แล้วแล้วเนี่ย แฮ่
โอ้ใกล้จะถึงแล้วยังไง
เอา จะถึงยังละยาย ยายถึงแล้วยาย
ถึงแล้วเหรอไหนเราแม่กาญจนาเขาอยู่ตรงไหน
นี่ไงแม่กาญจนาอยู่ขวามือฉันนี่ไง
เห็นแล้วยายเห็นแล้ว
ตายแล้วงานที่แล้วฉันถูกรูปงานนี้น้ำส้มมาถูกรูปแน่
เออเอาโดนกับเขามั่ง
โอ้ถึงแล้วเดี๋ยวยายจะลองถามแม่กาญจนาดูอาการนั้นเป็นยังไง
เจ๊ เอาลองถามนะยายนะ ลองถามดู
โอ้
แม่กาญจนา อาการนั้นเป็นยังไงล่ะจ๊ะเจ็บปวดมากไหมจ๊ะ
ทรมานเหลือเกินยายจ๋า
โอ้ท้องนี่เอาขอดยากหรือขอดง่ายดีจ๊ะ
หัวมันอวยลงมาหรือยัง
อะไร
หัวมันอ่วยลงมาหรือยัง
เอ๊ะทำไมพูดหัวมันอวย อวยคืออะไรนะ อ๋อหัวมันโผล่หรือยัง
เดี๋ยว
อ๋อ
ทำไมปีพาดเขาฟังรู้เรื่องนะ
รู้น่าจะบ้านน่าจะอยู่ที่เนี่ยแหละดู หัวมันอวยหรือยัง
โอ้ใกล้จะคลอดแล้ว เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายทำคลอดเลยนะเดี๋ยวหนูจะร้อง
มา แล้วถามยังเล่า
อะไร
เนี่ยปวดมากเลยเมียเนี่ย
ทรมานเหลือเกินยายจ๋า
ยายทำได้ใช่ไหม อ่ะทำเลยจ้ายายจ๋า
ทำคลอดแล้วนะเตรียมยาก่อนอย่าเพิ่งคลอด
โอ้โอ้โน โนโอโนโนโอโนเอ้ยโอ
อึ๊บ
โน โน
ใจเย็นๆนะน้องนะ
โอโน โนโนเอ้ยเฮ้ยเออ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆว่าโอโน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 เอ้ยโอโนโนโอโนโนโนเอ้ยเฮ้ยเออเออ
ยายเร็วๆหน่อยยาย เมียฉันไม่ไหวแล้ว
ยายหมอตำแยแกตะลึงเรามองมาถึงยังบ้านมองหาคุณแม่อยู่ไหนแล้วนะเพราะตัวของฉันก็ไม่รู้
อึ๊บ
ออกยายหมอจะตะเลิดที่มันเกิดอะไรจึงก้าวเท้าเข้าไปเอ๊ะมองเห็นยายก็รู้จึงรีบเข้าไปข่มท้องแล้วนั่งยังยองข่มใจ
เอาข่มท้องข่มท้อง โอ้
จึงรีบเข้าไปข่มท้องแล้วนั่งยังยองข่มใจ
ให้ค่าตัว
เอาเต็มที่นะเอา
เอ๊ะยายข่มมาแล้วข่มไปเอ๊ะยายข่มมาแล้วข่มไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยายต้องปวดท้องนะยอะนะยาย
เพิ่ม เอ้า เออกดท้องไว้
จึงเรียกเข้าไปคำทองและนางยังยองคมใหญ่จึงเรียกเข้าไปคำทองและนางยังยองคมใหญ่เอ๊ะยายคมมาแล้วคมไปเอ๊ะยายคมมาแล้วคมไปเอ๊ะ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 
เป็นไง
โอ้ท้องมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้มันคมไม่ลงนะสิ
โอ้ยคลอดแล้วยังยายจ๋า
จึงเรียกเข้าไปและคำทองและนางยังยองคมใหญ่จึงเรียกเข้าไปและคมทองและนางยังยองคมใหญ่เอ๊ะยายคมมาแล้วคมไปเอ๊ะยายคมมาแล้วคมไปเอ๊ะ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  โอ้ยมันก็ยังไม่ออกสักทีไม่รู้มันติดอะไรนะสิ
มันติดอะไรยายจ๋า
ยายหมอตำแยก็นั่งมองยายหมอตำแยก็นั่งมองและแกก็ต้องสับสนอ๋อ มันติดมันติดมันติด
ติดอะไร
มันติดค่ากำนนนะสิ โอ้ยแล้วบอกว่าเตรียมเคาะแล้ว กำนนของยายไม่แพงกำนนของยายไม่แพงแค่เพียงใบแดงเท่านั้นรีบๆเอามาใส่พานร้องบอกคุณพ่อเขาให้รู้
พ่อจำลองเนี่ยนะ
โอ้พ่อจำลองนะไปเอามาช่วยค่ะกำนนได้ยายจะทำคลอดให้เดี๋ยวนี้นะ กำนันของยายไม่แพงกำนันของยายไม่แพงแค่เพียงใบแดงเท่านั้นรีบๆเอามาใส่พานร้องบอกคุณจรูนเขาให้รู้ คุณจรูนเขาอยู่หรือเปล่าไปเอาให้คุณจรูนเขาก็ได้นะ
คุณน่าจะรู้อีกแล้วเหรอ อ๋อพึ่งพาอาศัยกันเนาะ
กำนันของยายไม่แพงกำนันของยายไม่แพงแค่เพียงใบแดงเท่านั้นรีบๆเอามาใส่พานร้องบอกคุณจรูนเขาให้รู้
มาแล้วขอบพระคุณนะคะคลอดได้ยังยายจ๋า
ขอบคุณนะลูกเอ้ยเดี๋ยวยายจะรีบทำคลอดเดี๋ยวนี้เลย แม่กาญจนาเดี๋ยวหายใจเข้าลึกๆเลยนะลูก
ไม่ไหวไหมยาย
แต่พอได้มาค่ากำนันแต่พอได้มาค่ากำนันและทำน้ำมนต์สะดอกแต่พอได้มาค่ากำนันและทำน้ำมนต์สะดอก
โอ้
ว่าเสกคาถาโดยเฉพาะว่าเสกคาถาโดยเฉพาะโอ้ อันนี้อันนี้ค่าอะไรคะเนี่ยค่ากำนนคลอดแล้วได้แล้วคลอดง่ายแน่เลยรอบนี้
โอ้ ยเร็วๆยายจ๋า
แต่พอได้มาค่ากำนนแต่พอได้มาค่ากำนนและทำน้ำมนต์สะดอกว่าเสกคาถาโดยเฉพาะให้หลุดพอมีอยู่ว่าลูกจะออกแล้วเออเออ เอาออกมาเลยอยากจะดูว่าโอ้นอนโอ้นอนนอเรือขอดเลย เฮ้ยอะเหอะเอางเอาแม่กาญจนาหายใจเข้าลึกๆเอาอึบ อึบ อีกนิดหนึ่งลูก อึบ อึบ
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ไม่คลอดแล้วยาย
อะไรไม่คลอดแล้วเนี่ย
คลอดไหมเนี่ย
โอ้ก็บอกว่าให้เบ่งเยอะๆเอาใหม่อีกทีเอาอึบ
อ๋อ
อีกนิดนึงลูกอึบ
อ๋อ ยาย
อะไร
เบ่งเยอะเบ่งเยอะขนาดนี้ไม่น่าออกมาเป็นลูกอ่ะ อย่างอื่นน่าจะออก
เอออีกนิดนึงลูกหัวโผล่แล้วเอารอบสุดท้ายเอาอึบ
อ๋อ ยาย ปีพาดเขาไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ปีพาดไม่รู้อ่ะ
อะไรเนี่ย
แกจะกลับแล้วนะ
ปีพาดเขาไม่รู้อ่ะสิเนี่ย
อ๋อทำยังไงล่ะเนี่ย ยายหมอตำแยมีสักตุ้งสตังมาบ้างไหม
โอ้ หมอตำแยเขาสะดอกครับ
โอ้ มาแต่ตัวก็หัวใจเราวันนี้
ปีพาดไม่ได้
อันนี้ลองอีกรอบหนึ่งรอบนี้จะต้องออกแล้วนะ
เอา
เอาเออ
เอา
เออ อีกนิดนึงลูกเอาเออ
โอ้ย แหมใหม่ก็สองตัวสอง
แล้วทำไมแกไม่ส่งไม้ให้เขาไปล่ะ
ก็ไม่ได้เขาบอกว่าปีพาดยังไม่ได้อะไรเลย้
โอ ตายแล้ว
พ่อจำลอง แบงค์เขียวๆก็ยังดีเด้อ พ่อ พ่อ
เรียกทำไมเราได้ยินแล้ว
พ่อ พ่อ พ่อจำลอง
เออเขาตกลงกันอยู่
เอาอุ้ย เอาละเอานะเอาเอาได้แล้วเอาเอาอึ๊บเอา
มา เอาอีกรอบหนึ่งลูกแม่กาญจนาหายใจเข้าลึกๆเอาลึกๆ โอ้คลอดออกมาแล้วคลอดออกมาแล้วลูกเอ้ย
ยายลูกฉันเป็นลูกผู้ชายไหมยาย
คลอดออกมาแล้วลูกเป็นลูกผู้ชายซะด้วย
โอ้เป็นลูกผู้ชายน่าชื่นใจจังเลย
คลอดออกมาเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทำการตัดสายสะดือสักหน่อย
ตัดสายสะดือให้หน่อยนะยายนะ
กุมาราจะกล่าวถึงกุมารที่คลอดออกจากครรภ์พระมารดาฝ่ายยายโมตำแยแกก็เข้ามาแปรผันเอาไม้หลดนั้นมาตัดสายสะดือไม้หลดที่มือถือเอาผ่านรองและอาบน้ำให้พุพองขมิ้นดินสอพองชโลมทาแล้วก็โพอกุมารานั้นขึ้นมาใส่กระดงเอาผ้าวงบนเกศาว่าสามวันเป็นลูกผีสี่วันเป็นลูกคนแกก็ร้อนร้อนร้อนแล้วก็โยนว่าลูกของใครจงมารับเอาไปบรรดาญาติกาทั้งหลายก็มารับเอาไปเป็นลูกของตัวบอกลูกเอ้ยเจ้าอย่าอ่อนเอาขมิ้นไพรมาควันผูกข้อมือกันแม่หรือจะมาหลอกหลอนและไม่ใจจะเอาเจ้าเนื้ออ่อนนอนเปลและเหกวาย
อืม